สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้ก็เข้าครัวมากับเมนูเจ็บหัวเข่าแหมแล้วเนาะ มาผ่อเจ้า วันนี้ยำหน่อใส่น้ำปู๋แหมละ นี่ อะดอ น้ำปู๋นี่เหมาะขนาดเจ้านี่นะ แล้วตรงนี้จะเป๋นอันพริกหอมแดงหอมขาวเน่อนี่นะ เฮาเอาไปคั่วกับกระทะหื้อมันหอมๆ เนาะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่มันเหมาะๆ งามๆ นะ มาผ่ออันนี้ก็จะเป๋นผัก วันนี้ใส่ผักไฟกับอันใบขิงเนาะ ตรงนี้จะเป๋นหน่อไม้ตี้เฮา อ่า เยียะหื้อมันเป๋นเส้นเป๋นเส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเครื่องทั้งหมดของอันยำหน่อของเฮาวันนี้เนาะ ไป เฮาไปผ่ออันวิธีก๋านเยียะกั๋นเลย นี่ เอาอันพริกหอมแดงหอมขาวของเฮาเนี่ยใส่ลงในครก ครกโออี้นะ บ้านเฮาฮ้องครกโอ นี่ ตำหื้อมันแหลวๆ วันนี้อันของแม่นี่จะบ่ใส่น้ำปู๋เนาะ จะตำอันใส่เกลือใส่ผงบ่ดายเนี่ย ก็ลำไปแหมอย่างเน่อซะอี้นะ วันนี้เยียะตึงใส่น้ำปู๋แล้วก็บ่ใส่น้ำปู๋ตวย นะ ตำพริกหอมแดงหอมขาวหื้อมันแหลวๆ ก่อน เดี๋ยวเฮามาจิมผ่อระหว่างใส่น้ำปู๋กับบ่ใส่น้ำปู๋ แล้วแต่คนมักเนาะ ใผมักน้ำปู๋ก็ยั่วเข้าไปนักๆ หน่อย ครกตี้ใส่น้ำปู๋นี่นะ ใส่น้ำปู๋บ่ดายบ่ปอนะ ก็ต้องน้ำปลาฮ้าเหยาะลงไปแหม เดี๋ยวนี้ นี่ ต่อไปก็ใส่ลงไป หน่อไม้ที่ทำให้เราเจ็บหัวเข่า กิ๋นก็ลำแหมเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ได้เวลายั่วหื้อเข้ากั๋น อันนี้เยียะแบบจะอี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปตักออกใส่น้ำปู๋ทีหลัง มากำนี้ปรุงเครื่องลงไป ใส่ชูรสไปอย่างเดียวก่อนเด้อ เกลือนี่เฮาบ่ต้องใส่เตื้อ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำปู๋ใส่เนาะ เดี๋ยวจะตักออกก่อน แล้วไปใส่เกลือทีหลังเอาครกนี่นะ อ่ะ ใส่ผักลงไปต่อ หอมๆ หอมๆ นี่ กำนี้เฮาตักแบ่งตี้บ่ใส่น้ำปู๋ออกเจ้า หอม มากำนี้สำหรับคนตี้มักน้ำปู๋ใส่ลงไป เกิ่งเดียวก่อน ยั่วผ่อก่อน มา เหยาะน้ำฮ้าเจ้า เพิ่มความนัว ปอ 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 มา เอาดอก พอสี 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 เอาดอก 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 เสี้ยงข้าวนึ่งแหมลันเด้อ แลงนี่ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูยำหน่อใส่น้ำปู๋หนึ่งจาน นี่ ใผอันว่าน้ำปู๋น้อยก็ควัดน้ำปู๋แอมเหียสักหน่อย แล้วตรงนี้เจ้าก็จะเป๋นแหมนึ่งจานตี้เฮาบ่ได้ใส่น้ำปู๋นะเจ้าเนาะ ต๋ำใส่พริกใส่หอมใส่เกลือใส่ชูรสบ่ดายมาเอี้ยเจ้า ก็ลำไปแหมอย่างเน่อนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า ต้องขอลาไปกับเมนูยำหน่อนะเจ้า เทพธิดาดอยเจ็บหัวเข่านะเจ้า สวัสดีเจ้า